บ้านทุ่งนาเราไม่เหงาเราเฮฮาอยู่ตามภาษาต่างทำมาหากิน ไม่เคยเคืองใจที่ใครว่าชาวดิน พวกเรารักถิ่นทุกวันเราเฮฮา
ได้ยาบักดำมึงจะฆ่าไปเด้อ ว้ายบักฮามึงส่งในกูกูมีตัวเดียว ว้ายบักฮามึงเอ้ยมึงจะไปใส่บาทดิกลับมา บักดำเอาส่งในกูมา ว้ายไปซะบักปอบยำมึงเอ้ยหากินมึงเอ้ย เฮ้ย หมานี่มันมาพูดเดี๋ยวเหรอ ไปออดหลอด ปอบมึงเอ้ยจะเป็นกูตั้งคักเนาะหากว่ามันนี่หมานี่จะเป็นกูตั้งคักหาอะไรอย่างมึงเอ้ย อีหลอด อยู่บ่ อีห่านี่ อยู่เถียงบ่เนาะ โอ้ยเออนี่ก็เลย ไอเตียวงานแม่มึงแนวไหนปากกูเตียน เบียกเป็นผู้บ่าววัยรุ่นยองกูเมื่อคืนนี่ เอาไปใส่ระบาดนี่ รถ อีห่ามึงเอ้ย รถ รถ เอ้ยโอ้ยห่ามึงเอ้ย รถอยู่บ่ รถ รถโอ้ยเขาจับไปข่มขืนเราบ่เนาะรถ โอ้ย อีปอบมึงเอ้ย มึงมามีบ่ตานั่นน่ะ จะมาเสือคักแท้มึงเอาในบักกอกว่าเฮ็ดตานั่นน่ะโอ้ยอีห่ามึงกูก็ยังเอิ้นอยู่นั่นดิ หืมมึงเอาเกิบบ่เฮ็ดหูน่ะคือบ่ปากหน้าไก่คักเหงื่อออกจนขนตากูหลุด ยี่ เอา มึงแต่งหน้าจังไดคือบ่มีคิ้ว เบิ่งได้เป็นหยังนั่นน่ะ แต่งหน้าบ่แย่งแวนซะบ่
ไหว
อ้ายอีหลีคิ้วกูว่ามีตัวนี้ตาหยังคิ้วขนตากูยังเหี่ยอีห่ามึง ขนตากับบ่ปัดเย้ย
เอาเอาเขียนให้กูเนี่ยหมอ
โอ้ยกูละรำคาญอีนี่แล้วล่ะ หยุดใส่ละดินสอบาดนี่จักหยังเป็นหยังบูหลายก็ดอ
อืมยังไม่หลายแท้
ธรรมดาล่ะคนสวยก็หลายล่ะเนาะ
ยศใส่ละแนวเขียนตามึงบาดนี่
ยินนี่ล่ะ ที่เด็กเอานี่นี่
เดี๋ยวกูตีขนตาไว้ก่อน
เว้ย
ไว้
อีปอบมึงเอ้ยเอาสมตาตามคักแท้บาดนี่
หืม ติ
หามึงเอ้ยติดตากับว่าเป็นมันนี่กูติติดให้
หืม
สาติดตาซื่อ
อืมอาติดให้กูแน่ตันน่ะ
เออขตันเบิง รับตาไว้
มืออีห่านี่คือเหม็นแท้
อีหามึงซะมึงหัวลานคักแท้
โอ้ยอีห่าเห็นกูผู้ให้ซ้ำนี่ผู้เบาซ้ำน้อยก็ติดกูตึมตึมอยู่
สร้างว่าแท้หัวลานกระดอกกระเดียเนาะ
ตายน้ำกู
ยังมีผู้มักอยู่บ่
โอ้ยงามแต่ว่า เฮ้ยอีห่าเนี่ยกระเดยเขียนเก่งเนาะเขียนให้ไหมเขียนให้อีกนะ
ยับมา เออ
เขียนงามๆอีหมอ
มานี่ จะยินดีล่ะ
โอ้ย
อีปอบเอ้ย
โอ้บะแมน
หยังบาดนี้
คนดังมึงก็วานใส่คนดังปลอม
นี่ <laughs> อย่าดีดเว้ยมึง แล้วอย่าปากติล่ะ มึงมาคือลิงคักแท้
หืม
แต่งตัวไปแต่งตัวมาว่าเป็นลิง
หา
นี่ปอบมึงเอ้ย
เอ้ย
ว่าลิงมาดีใจ
เอา
บ่ทันงามปานใด
เออ
นี่เขียนคิ้วเห็นหางโค้งๆยังสิเข้าหน้ามึง
เอา อืม อ้าวมึงเขียนเลย
อัน
เขียนงามๆ
อันแดงๆเนี่ยบ่เข้ากันนะนี่ เขียนดำๆลดเนาะ อันนี้เอาทีมโดดจังสี่ห้างกระดอ
เอาอีนี่ผู้บ่าวกูฝากดินั่นน่ะ
เฮ้ยบ่งามกระดอฮาละชิม โอ้ยกูท้องเสียคือไดบุ
ให้ละนอนโหลดเดี๋ยวกูติแต่งตู่เองดอก หลายเธอท้องจักเดือนแล้ว
สามปีแล้ว
ว้ายสามปีแล้วย่ามใดสิออกละอีห่ามึง
ออกซุมือ
ออกลูกนี่บ่
ขี้
แหวะ จีปอบเบิ่งเอ้ยขี่ไว้แม่
นี่เห็นบอกำลังปวดอีกแล้ว อืมอีห่ามึง ตดบ่อายเนาะ ตดกระนอกกระเดี่ยมึงเอาบ่ไม่แกล้ง
บ้านมึงติดผ้าเอาไม้แกล้งตด
เออ กับบ้านกูน่ะ ตดบ่ขี่มึงตดแม่มึงหยัง
ท้องกูบ่ดี มันเศร้ากับฉี่หยอดที่ส่งอีหามึงฉี่ตั้งว่าหลายเทื่อ ถอดกางเกงในออกมาขาบแลนอ้อมทงอยู่
ทางว่า
มันหอมขี่
เออ กูมีข่าวดีสิบอกมึงหามึง
มี
ข่าวดีกับข่าวบ่ดี มึงสิฟังข่าวหยังก่อน
เฮ้ยกับข่าวดีแล้วเนาะอีนี่
ข่าวดีบอก เออที่บอก
เออข่าวดีอีหยัง
ผู้บ่าวมึงสิมา
ว้ายอีหลีบ่อีหามึง
อีหลีแหละเนาะ
ละข่าวไล่ล่ะ
มันสิมากับเมียมัน
โอ้ยกูรับบ่ได้กูรับบ่ได้ กูรับบ่ได้กูรับบ่ได้
เอา เอาบัดนี้มันเป็นหยังบัดนี้
โอ้โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
ปอบตัวใส่มึงเอ
ปอบเอ้ย้
ยอ้าย
ว่าแล้ว
กูรับบ่ได้กูรับบ่ได้โอ้ยเก็บหัวโอ้ยอย่าดมมันเนี่ยหมอโอ้ย
เอาจะดม
โอ้ยกูจะเป็นลมตาย
โอ้ย
เอาบาดนี้ขี่กติยอดไปขี่เขาก็ดีหมอไป
ฉี่ให้หมากินนะเด้อไป
เจ๊มาเคาะประตูเฮ็ดหยัง
กูกันรับบ่ได้คือกัน กูกันรับบ่ได้คือกัน <laughs> ไป ป่านนี้ตะกูกระเดย ย่างโซ่เบิ่งกันนะ มันสิเหลือเข่านางนพมาศเก่าบ่นี่ อ้วนป่านนี้ตัวนี่หามึงเอ้ย เตียงหักเท่าล่ะ เด้อ เออละเนอะเออ โอ้ยหามึงเอ้ย ปอดมึงเอ้ยมันเจ็บแทงกัน โอ้ย ขนตากระลุด ใส่ละเนี่ยต่อ แต่งตัวอยู่เบิดมือละมือนี่ เอา ผู้ใดละมาบัดนี้ โอ้ยหามึง เอาโอ้ผู้บ่าวตัวนั้นว้ายปีดไม่เป็นตะย่านแต่ฮัน
เฮ้ย
เอา
เฮ้ยเฮ้ยรถเก๋งกูนี่มึงเอากูดิเฮ้ยเฮ้ยมึงบังได้เป็นยังโอ้
เอาไม่หยังบาดนี่
ยปวดมึงเลย
ไปเอากันทำไม
แม่โมเบิ้งเลยสิแม่อู้เงี้ยวไรวะจอดดีๆเออมึงกันได้แม่ละก่อนสิออกสิไปกันเลยเสียฟอร์มหมดปอบมึงห่วย
ปื๊ดไปหยังล่ะคะ
มาฆ่าคน
ค่ะไผคะ
ฆ่าเจ้าของเฮียนนี่ล่ะยืมเงินมาแปดปีแล้วมึงให้ยักเจียตายมือนี่ล่ะ
อันหนูบอกเกี่ยวเด้อหนูนอนหน้า
บ่เกี่ยวแล้วมันไปใส่ละอีนั่น
บอยู่ค่ะ
อีนั่นบ่ยืนวะบ่ยืนแล้วมึงต้องตายแล้วมือนี่กูจะฆ่ามึงละแทนอีนั่น
ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้นะคะ
มึงอย่ามาลวนไล่กับกูมึงไม่ต้องมาตัว
อยู่แต่อีฉันผู้เดียวนี่แหละค่ะไม่ได้ตัว
ตัวคักๆกูสิฆ่ามึงแทนคันมันบ่อยู่
มัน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 อยู่ในห้องน้ำพุ่นค่ะ
เย้าบอกง่ายๆจังซี่เฮ้ยยอดมึงจะไปใส่
ว้าย
มึงจะไปใส่กูนำหาโดนแล้วนี่ฮะมานี่
เนี่ยไอ้ยัง
มึงจะโตดีมึงจะทำท่านอนหน้า
อย่าให้ดิฉันนะคะ
นอนหน้าหนีหนีเป็นวะ
บอค่ะนอนหน้าฟาดเข่าค่ะนอนหน้าฟาดเข่าค่ะบอได้นอนหน้านี้นี่
ฮะ
เออหนูเจ็บเด้ค่ะเขาขึ้นเล่าหนูสิใจ
ว้าย ว้าย
บ่ได้
ดอก
มึงต้องจ่ายมือนี้
ก็ยังว่าหนูบ่มีเอา
โอ้ย
บ่มีบ่ได้
โอ้ย น้อยตะกะหนู
มึงอยากตายมันบ่
ก็ตั้งแต่หนูไปเป็นเมียน้อยตะกะ
มึงไม่ต้องมาเว้าเล่นเว้าหัวกับกู
หยุดอีน่ะมึงจะยังเขามา
อ้าย
ไปนั่งอยู่พุ่น
ถอยไป
น้อยอีห่ามึงกับมาซอยกูบ่มาทำแม่
มึงอย่าให้กูมีอารมณ์เด้อของนี่
โอ้ยกูซอยเบิ่งบ่ได้ละเด้อบาทนี่
เฮ้ยมึงกับมาซอยกูทำไมอีห่ามึงเออ
นี่มึงสิใจบ่
ว้าย
นี่
เออ
โอ้ย
ไปหาขายมาเขานี่
เอออย่าตีอย่าตีกันค่ะ
อย่า ค่ะ อย่าค่ะ
นี่
อ๋อ
โอ้ย
อ๋อ
โอ้ย
โอ้ย
อ้าวอ้าย
หนูยอมแล้ว
อ้าย
ค่ะโอ้ย
เอ้กูสุดแล้ว
เอาบาดิน
กูสูนเร็วบ่ดิ
แม่มึงหัวโลนเปลี่ยนเสียงพร้อมแปลงร่างตามนางการ์ตูนบาดิ
นี่ เย้ เย้ เฮ้ยมึงเอาบ่
เฮ้อ
E
เฮ้อ
S
เฮ้อ
S
เฮ้อ
S
เอ้ยไอ้โอ้ย
S หื
วิ
มึงเอาบ่หื
อีห่าเนี่ยเป็นตาย่านท่านน่ะ
หื กูสูนแล้ว
วาย
มึง
วายเอาเลยหมอเอาเลย
มึงจะต่อยบ่
เอาเอาเออ
หื E
เอา ไอ
S
้ ไอ้
E S
เออ
อืม
ไอ
อืม้
สุดยอดยอดแจมเลยอีหมอ
โย่ ภาษา
ไว้
กูนักมวยเก่า
เก่งขนาด
มึงเอาอีกบ่
เอามันอีกหมออีกหมอเอาอีกเออเออไอ้ดันละ
เอามึงต้องมาหัว S S
เออดันละอีหมอ
หืม มึงกันนะ
จีเขาเออกำหำ
กำหำกันนะบัดเนี่ยอืมอืม อืมอืม โย่
ว้ายสุดยอดเลยหมอแจม
กูนักมวยเก่าตัวนี้
ที่ ทางว่าเถอะ
มึงที่เอาบ่
อุ้ยเก่งขนาดได้หมอ
โย่
มันคือคักแกวะ
บ่ว่าแล้วภาษาซ้ำนี่
เฮ้ย ฮะตายโลดตัน
โทรศัพท์มาเอื้อนโรงพยาบาล
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาให้
ศูนย์เว้ย
นั่งนั่งหมอนั่งนั่งเขาน้ำเขาน้ำสุดยอด
อืม
โอ้ย
บ่ย่านพร้อม
โอ้ยสมกับสิกมาอยู่ดอกมึง
ซ้ำนี่ ภาษาซ้ำนี่ อืม กูเครียดหยังดอกกูสั่งกันมันดึงผมดึงวิกผมกูละ กูอยากให้มาจักหาคน
โอ้ยสุดยอดเลยหมอเอ้าโทรศัพท์
เอาคือบ่เอาเอา
บ่เห็นจักเบอร์
ฮัลโหล แมันมูนี่ทุบเออนี่ที่โปรเต็กตึงบอกค่ะ
เออ
มาเอาคนน่ะเป็นหยังค่ะนี่
อืม ตายแล้วสองมาสั่น
ตาหน้าขันเถอะค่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 ะ พอเฝ้ามาเด้อค่ะเด้อ
มาเอาแล้วเร็ว
เจ็บสองไล่ค่ะ เลียดปากแตกหำบวมค่ะแค่นี้ล่ะค่ะค่ะ
อีหมอ แสดงความ
เร็วๆนะค่ะค่ะค่ะอยู่นี่ล่ะค่ะ
มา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 หมอมามานี่มานี่นี่นี่
ใจที่ใครว่าชาวดิน เรารักถิ่นทุกวันเราเฮฮา